เซรั่มนิสิตวิบวับตัวนี้แหละครับที่ผมไว้ใจ อายุใกล้เลขหกแล้วนะครับ แต่บอกใครไปเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยนึกว่าสี่สิบปลายๆมีเพื่อนหลายคนถามนะครับ ว่าใช้อะไรเนี่ยทำไมไม่แก่เลย ผมบอกได้เลยครับ ว่าผมแค่ออกกำลังกาย และใช้นิสิตตัวนี้เท่านั้น ริ้วรอยฝ้ากระที่เคยมีหายไปหมดเลยครับ รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยเนียนแล้วก็ละเอียดขึ้นเยอะเลย ลูกสาวก็แนะนำมา ผมก็นำมาลองใช้ดู รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ ใช้ง่ายๆครับ แค่หมุนๆ แล้วก็หยดหยดหยดลงบนใบหน้า แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าและลำคอครับ ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเลยนะครับ เซรั่มนิสิตวิบวับที่ผมแนะนำ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีครับ